ขั้นตอนต่อไป เราจะทำยังไงไม่ให้กบเหม็นคาวในเวลากินนะครับ ผมจะลวกด้วยน้ำต้มสุกแล้วใส่ใบมะกรูด เอาน้ำใส่ลงไปนะครับ เทน้ำลงไปเพื่อจะลวกกบ ใส่ใบมะกรูดลงไป สามสี่ ใบนะครับ โอเค ปล่อยให้น้ำเดือดเต็มที่แล้วเอากบไปลวก นะครับ ลวกไม่ต้องสุกมากนะครับ เอาแค่ออกเนื้อขาวๆแล้วก็พอเอาขึ้นมานะครับ น้ำเดือดแล้วนะครับผม เอากบลงไปได้เลยนะครับ กบลงไปลวกได้เลยนะครับ ห้ามคนนะ หยางๆมันออกนะครับผม โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับผม เราลวกกบได้ที่แล้วนะครับ เนื้อกบเริ่มขาว ตักออกใส่ภาชนะไว้นะครับผม เทน้ำมันลงไป ต่อไปเราก็จะไป ผัดพริกแกงก่อนนะครับ เทน้ำมันเสร็จแล้ว ผัดพริกแกงเลยนะครับ
เดินนิดเดียวมันสวยมากเลย
เราก็ผัดพริกแกงให้หอมก่อนนะ วันนี้กบเยอะครับ กบสามสี่ตัวห้าตัว ผัดพริกแกงให้หอมก่อนขั้นตอนแรก ต่อไปก็ปรุงรสเลยครับผม เอาที่เราชอบนะ ผมจะ ทำตามที่ชอบนะครับ ซอสหอย เอา ฉ่ำๆหน่อย ต่อไปก็ตามด้วย น้ำปลาเล็กน้อย อ่า รสดี เพราะว่ากบเราเยอะเราต้องปรุงเยอะๆหน่อย
ปรับเอา แกงก้อนมันยังไม่
เอากบใส่ลงไปเลย ร้อย ขั้นตอนต่อไป ผมก็จะเอา หน่อไม้เทลงไปเลย นี่ เทหน่อไม้ลงไปเลยแล้วก็ผัด ให้เข้ากันเลยครับผม เดี๋ยวเราไปชมตอนเสร็จนะครับ ใส่ผงนัวไปเลยครับผมผงชูรส ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย เพราะว่ากระทะมันใหญ่ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูตอนขึ้นจานเลยครับผม ใส่ใบกะเพราไปแล้วครับเรียบร้อย เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ผัดหน่อไม้ใส่กบครับ